จัดเป็นพันกันกับพ่อ
โอ้พ่อบอกบพี่น้องนี่ ตัวน่ะเต้นดงเด้งดงเด้งนี่ เพิ่นเลี้ยงกบนำ ไก่ปลาก็แตกทืดๆอยู่ ว้าวมันเป็นไก่ปลาได้นี่เนาะ คือตัวใหญ่แหละ เขาเอิ้นไก่หยังนี่
ว่าไก่ตี
ไก่บ้านนี่บ่
ตีเลยเจ้าเบื้องหน้ามันไก่ตีครับ
โอ้มันออกดำๆได้เนาะ
มันจะไปกินดิบเลย
มีหอดไก่ไก่ปลา เอาอันนี้คือดินอยู่นี่บาดนี่ เบิ่งกบพี่น้องเอ้ย ประมาณจะสองเมตรครับคูณสองเมตรเพิ่นเลี้ยงกบพุ่นน่ะหัวพอเว้าแผ่ๆอยู่ โอ้ กินหยังก็หัวอาหารบ่นี่ เลี้ยงด้วยหัวอาหาร หัวอาหารกบบ่หัวอาหาร มันมีเฉพาะบ่หัวอาหารนี่ โอ้ อืม หัวกะอาหารตามขนาดมัน อาหารกบหน่อยกบใหญ่ ซ้ำนี่จักเดือนสิจับขายแล้วนี่ ฮะ เขาเก่ามากวะ เอามาแตาใส่พันธุ์มันนี่ โอ้เอาห่วงกันมา เอาน้ำพูดไอ้
เขาบอก
อืมเอาห่วงมาตีมันเป็นพันธุ์อันพื้นเมืองอยู่คือไอ้พันธุ์อันมาเลี้ยงเฉพาะนี่ อันหวกแข็งแข็งเห็นบ่นี่ แม่นบ่ อันมกว่าเปื่อยนี่ <laughs> พันพันแข็งแรงเนาะ อันกันหวกทั้งไอ้หวกหน้ากบหน้ามันก็สิ แซ่บเนาะ ไปเละๆแต่ว่าแข็งเกแดครับหวกนี่แต่กินโตมันแซ่บอยู่ คนเลี้ยงของการเลี้ยงครับนี่ พอเดือนแล้วบ่ สองเดือน สุดอ่ะบ่อนทุบปั๊บบูปั๊บอยู่ครับนี่ เพิ่นเฮ็ดน้อยๆครับนี่ บ่อกบเพิ่น บ่อกบปลูกแซมด้วยบักฮุง บักฮุงน้อยๆ บักฮุงก็เอามาดกกระดอกกระเดือก ดกจนหน่วยหน่อย กินสุกอย่างนี้ฮือฮ้อนแล่นบ่ ฮ้อนแล่นก็มี ธรรมดาก็มีแขกดำก็มีครับ นี่แขกดำ ปลูกพืชผสมผสาน นี่ผายางเพิ่นนี่ ผายางพร้อมผาแยงปูว่าเต็มที่ครับนี่ ปูเต็มที่มันสิสามเมตรอยู่ อ่าเบื้องข้างนี่พี่น้องเลยพูดอะ แล่นจวดจวดเลยกบ เอาห่วงมาปล่อยครับ เป็นเอาหอกห่วงมาปล่อย เลี้ยงหวกแน่ เลี้ยงคุ้ยน้ำพี่น้อง ปลูกหญ้าเลี้ยงคุ้ย ข้าง ข้างปลูกหญ้าก็เป็นอิหยังก็สวนหมูโง่ โอ้บ่เคยเห็นคนรอวะ เปิดเทแล่เลย เฮ็ดอีหยังข้างในหุ่น โอ้ไปห้องภายในหยังเนาะ ว่าท่านปิดก็ใส่จานเราบ่ห้องเราบ่ยะนี่ ว่าท่านปิดก็ใส่จานให้มันเราบ่ โอ้ยพูดบอกอือกำลังออกเป็นหน่วยทอกำปั้นกำปั้นอยู่ครับนี่ บักอือบักโม่ ปีนี้ทำจักจักล้านละปีนี้ ตีไปไล่ละสองสามแสนเนาะ โอ้ไล่ได้แต่ละเดือนนี่เนาะ ระบบน้ำหยดตัวนี้ ระบบน้ำหยด พูดมงโม่โคโลเคเลอยู่ อ่าพันไล่ไล่ พันไล่ก็มีพี่น้องพูดมันว่าท่าน เป็นหน่วยปันไหน อ่าว่าท่านแจปันไหน
พูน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 แท่งพูนแท่งพูน
ใช่ล่ะ ทางคุณกินได้แล้วมันบ่ โอ้ทางคุณกินได้แล้ว
ด้วยบักจัมโบ้
โอ้ยองไปพี่น้องมันดกข้างหลายย่านเหยียบหน่วยมัน บ่ย่านหมงโม่แตกย่านหัวคนมึนล้มแตก <laughs> ผมโง่เนี่ยว่าย่านดอกเพราะมีเงินจ่ายอยู่ เออ มันหลายโพด
ผู้ใดเป็นตัวมา
ใช่ ไอ้ ผู้จัดการเนี่ยไปตัว
จัดการบ่
อืม
ผู้จัดการซ่อม
เออมาเบิ่งหมกโง่พี่น้องเอ้ย พูดอ่ะ เพิ่นให้อ่านหนังสือพิมพ์พร้อมบ่คืออ่านหนังสือพร้อมบ่โง่ก็ได้
พยาน
มันให้เทคคัก
มาหอบ่ได้
ขันบ่ฮ้อนบ่หยัง
เฮ้ยบ่เห็นบ่สวนนั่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 น
ใช่ล่ะ
มันจอกินน้องข่อยเบิดนั่นบ่ได้ขายอยู่นั่น
มันเป็นหยังวะเจาะ
มดจอ
อืม
มดแดงน่ะแม่มดแดงไฟน่ะแม่
มดแดงขั้นเท่านี้มันบ่
แม่นมันมันสิเป็นแม่มันเนี่ยมันเข่าจอของข่อยนั่น
อืม
ความสีมันได้ห้าง
ใช่ล่ะโอ้นี่บ่หนังสือ
แม่นจ้า
เอาให้อ่านเลย <laughs> เอาล่องกันนะมันเป็นจังไดล่องกันนะ
เป็นจังซี่ล่ะห้องพื้นบ้านห้องพื้นบ้าน
เอา วิธีแก้ไขมดแดงกินนั่น
กินบักโม่
กินหมงโม่มันหวานโพด
เออนั่นล่ะนี่เฮ็ดจังซี่ล่ะ
เนื้อบาทนี่ หน่วยใหญ่ๆห้องอยู่วะนี่
ห้องเบิดหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่
นี่หน่วยใหญ่ๆกับห้องพี่น้องนี่
มันใหญ่ได้นี่เฮาก็ขึ้น
กระดาษพิมพ์เข้าไป เอ้ย
ห้องเบิดคือหน่วยเข้ามาห้องเรื่อยๆนี่ละสามไรนี่
ปีปีนี้จักไรปีนี้ สามไรปีไก่ไรหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
ปีไก่ได้เงินอยู่สี่แสนห้าแสน
ประมาณนั่นล่ะ
เออ ปีนี้เอาหลายขึ้นก็เก่า
<laughs> มาไปขายซอยกันเด้อ
<laughs> บ่ยากดอก มาไผสิจองกับจองนะครับเนี่ยมงโง่นี่
กำลังแล้ว
กำลังกำลังสิออกถ้าว่าพุ่นออกแล้วครับว่าท่านแต่ว่าว่าเต็มเต็มที่ปานไหนพุ่นทางพุ่น
เลาะไปเลาะไปท้ายหน่วยใหญ่ๆเขาจะเบิ่ง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปทายหน่อยใหญ่ๆพุ่นละ อันนี้ระบบน้ำหยดครับพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดมานี่เส้นจักบาทในน้ำหยดนี่
โค้งละแปดร้อย
โค้งหนึ่งแปดร้อยจักเม็ด
มันก็ได้ได้หลายเด้
เจ็ดร้อยเมตรบ่
ใส่ได้เป็นไรพุ่นล่ะ
โอ้โค้งหนึ่งได้เป็นไร
แม่น
ตีเป็นไรเนาะ โอ้โอ้โอ้ ได้การอยู่
โค้งละแปดร้อยตีได้เป็นหนึ่งไร่
อืม แปดร้อยได้หนึ่งไอ้ได้หนึ่งไร่พี่น้องดึงไปนี่ ความห่างนี่สองเมตรเนาะ ความห่างสองเมตรปลูกแบบบ่ยกคู่พี่น้องเอ้ย นี่
แต่นั่นอันถ้ามัน
ในไฮ
ค่าพุ่นพุ่นพุ่นยองเขาก็บ่ได้
คุณว่ามันหนาครับโพดเดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้องไปพูดเพิ่นว่าหยองเขาว่าได้
ไปไป ถ้าบักรุ่นจันทร์เด้อ
ไอ้
จองรุ่นใหญ่ๆก็จอง
อยากจองกับจองนะครับเด้อแต่รุ่นใหญ่ บังโม่เหลืองคือบังโม่แดง พูดน่ะฟิจีฟิจีพี่น้องเฮ้ย อ๋อโคโลเคเลนี่มันท่านสุกพี่น้อง ให้เพิ่นทำงานในเอาเอาอัน จานห้องไว้ก่อน พี่ว่าเบิ่งหวังเพิ่นสิเมืองขาย เพิ่นเฮ็ดเป็นรุ่นเป็นรุ่น ขายรุ่นนี้เบิดก็มารุ่นนี้ล่ะเนี่ยรุ่นห้องอยู่นี่ ระบบน้ำกับโซลาร์เซลล์ครับผู้ ใส่องค์แดงสององค์ครับปล่อยลงมาโลด ใส่องค์แดง บ่มีแท่งน้ำสูงหรอกครับ พี่เพิ่นห้องแล้วแล้วทั้งกระดาษ โคโลเคเลพี่น้อย โอ้ยหมอกโง่ ขนออก นี่นี่ บอกโม่บอกโม่บอก บ่มันสิหน่วยใหญ่หน่วยยาวก็มีหน่วยป้อมก็มีบ่ โพ้นไทยพุ่นบ่พูนไทยพุ่นหน่วยใหญ่ครับเดี๋ยวผมไปเอาตั้งตาไทยพุ่นหลักขึ้นมา เดี๋ยวพาพี่น้องเมืองบักโม่กันนะมันไปดังเด่น บักโม่จากสวนนี่ โอ้มันดกคัก ดกคักดกเนี่ยดกโคโลเคเลย ศัตรูพืชกาคือว่ามีหรอกครับนี่ พออยู่ดงปลามันกับปลาอ่อย มันเหลียวไปเห็น เอ้ยหน่วยใหญ่นี่ สามไร่หมงโม่น้ำหยดครับเฮ้ยเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ปีกายเพิ่นเฮ็ดไร่เดียว เพิ่นทำกำไรได้หลายเติบครับ ได้หลายแสนอยู่ครับพี่น้อง อ่าเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ มีนายทุนมาเอานะครับเพิ่นไปขายเองพี่น้อง ปลูกพ่อได้ขายเองครับไปลงน้ำตลาดนัดแน่ ขายเองแน่ขายอยู่สวนแน่ครับพอค้ากับมาสืบ ไปขายแน่ไปขายเองแน่ครับ นี่ปลูกพ่อได้ขายเอาเองครับนี่ บ่ได้ปลูกเพื่อนายทุนครับปลูกขายเอง เพิ่นก็ทำแล้วปีหนึ่ง สุดนี่เบิดเพิ่นก็ปลูกเป็นสุดครับผู้ อ่า ไร่ละได้ละสุดละสุดไปครับ นี่ดอกโม่เพิ่น ระบบน้ำหยดครับนี่ปลายมันก็เฮ็ดกุดุดอยู่นี่แหละครับนี่นี่ปลายน้ำมันก็ปล่อยพูนโซลาร์เซลล์ ไกลๆปล่อยลงมา อันนี้กับหมาก หมากดกครับ บ่ท่านไอ้นั่นเพราะนั่นปานใดหน่วยใดใหญ่เพิ่นก็ย้อนขายออกครับหน่วยกกหน่วยอันนั้นมัน สุดสุดแรกครับ สิเก็บได้สามสามเทียสี่เทียอยู่ครับนี่ หมากใหญ่มันนี่นอกนั้นก็สิเป็นหน่วยปลายหน่วยน้อยแหละครับ อ่าหมองโม่ว่าท่านเอาออกครับสุดแรกมันสิหน่วยใหญ่ อากาศสิร้อนจังหน่อยครับบานย่ำหนาวก็แม่น มันหนาวเย็นแล้วยามมื้อเช้าซื่อมันกลางเว้นมันร้อนครับ ฝนดีก็บ่ลวกต้นหมกโม่ปานใด คันฝนตกมาเบิดได้ครับหมกโม่นี่ บ่มักน้ำฝนครับ ใบ มันสิห่วง หมากน้อยก็สิเหี่ยวไปเน่าไป นี่หมกโม่ไล่คอโลเคเลนี่ ว่ามันกับผูกลักใจเลยครับ น้ำยศมัน มันก็ปล่อยน้ำเงามัน ยศไปนี่ บักโม่กับโคโลเคเลนี่ น้อยหลอกๆได้ไล่ ห้องโดยผ้าไอ้โดยกระดาษขาวพี่น้อง เพิ่นว่าบักไอ้มดแดงขั้นบักแดงขั้นไฟนี่เนี่ย มันจ๋อมันหวานโพดพี่น้องบักโม่มันหวาน มันจ๋อกิน อีกอย่างหนึ่งกาว่าท่านเห็นครับ <laughs> กันกาเห็นมูลอุ้ยปุ้ยเลยครับนี่กันกาเห็น โอ้ยบักโม่ไหม เออ นี่หน่วยใหญ่อยู่ครับนี่ อันนี้ก็ใหญ่อยู่แต่ว่าท่านเต็มที่ปานไหน อ่า บักโม่น้ำผึ้งครับนี่ครับมันอ่าเพิ่นปลูก เพิ่นปลูกเป็นผสมผสานครับทั้ง ทั้งแดงทั้ง เหลืองพี่น้องใจมันเนี่ย แต่ละปีทำไรได้ได้หลายอยู่ครับ จากตะกี้เพิ่นกับปลูกอ้อยพี่น้องเลย เพิ่นว่าสู่บักโม่บ่ได้ สู่บักโม่นี่สองเดือนกว่าๆนี่ ทำไรได้อะไรล่ะครับนี่ปลูกไอ้สองเดือนกว่า หาสิบกว่ามือ ปุ่นโคโลเคเลอยู่พี่น้อง หน่วยใหญ่ๆนี่ ทางเบิ่งบักโม่ใหญ่ หน่วยกกมันนะครับเนี่ย หน่วยกกของโม่หน่วยใหญ่ ดูนี่ ดูนะซ่อน เสียงไว้ในไตใบกับนั่น เพิ่นเอาแนวห้องดูห้องอยู่พี่น้องเอ้ย งั้นเพิ่นดูห้อง ยามไปเพิ่นก็คัดเจดครับหน่วยใดไง พี่น้องอยากสั่งกะสั่งได้ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไปให้ ว่า สั่งออนไลน์ก็ส่งออนไลน์ครับพี่น้องอยากสดๆจากสวน สั่งเลยครับ เดี๋ยวจากโล ดีบ่ดีเพิ่นสั่งเป็นหน่วยครับพี่น้อง อยู่นี่ขายเป็นหน่วยว่าเป็นหน่วยบ่ได้สั่งโล ว่าเป็นหน่วยไปโลด บ่ได้สั่งโล ขายเป็นหน่วย หมากนึงเนี่ยครับนี่ ซ้ำนี่ก็สิบ่ ยี่สิบห้าบาทเนาะครับนี่ หน่วยละยี่สิบห้าบาท สดจากสวน นี่น้อยๆนี่แถมนะครับน้อยๆพวกนี้ ถ้ามันแก่สันซ้ำนี่ก็ไว้แต่แถม นี่หน่วยยี่สิบห้าบาทพี่น้อง พูดอะ ไล่ลำธารอยู่ ยาเพิ่นก็ใส่ ใส่ช่วง น้อยๆนะครับเด้อ เพิ่นบ่ได้ใส่ตอนใหญ่มากแล้วเพิ่นบ่ได้ใส่ครับเพิ่นบ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงครับบักเต่าทองยังบินว่อนอยู่ครับนี่ เพิ่นสิใส่ตอน มัน ขึ้นมาใหม่ๆครับย่านมันกินยอดมันกุด เพิ่นสิใส่ยาฆ่า จักหน่อย หน่วยใหญ่ก็ใหญ่ครับหน่วยน้อยก็บ่ทันใหญ่ก็มี เป็นตะปูอยู่ครับบักโง่นี่ มีกำลังก็เป็นตะปูครับราคามันดี หน่วยใหญ่โคโลคีเลหน่วยใหญ่ๆนี่ อยากกินสดๆก็สั่งแล้วครับ สั่งสดจากสวน เจ๊หมีครับเจ๊หมี ปีนี้เป็นปีที่สองครับ เพิ่นทำรายได้จากบักโม่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดตามบักโม่ เพิ่นโละมันโละอ้อยออก ปลูกโม่แทน นี่หน่วยนี่กันใหญ่พี่น้อง ได้สี่ห้าโลอยู่ดอกคือนี่ มันใหญ่ หน่วยโคโลเคเลอยู่ เออ ดูนะ โอ้ เลี้ยง ปลูกโม่เลี้ยงกบเลี้ยง งัวเลี้ยงควายน้ำพี่น้อง รายได้ แต่ละมือก็ได้ เป็นมือก็ได้เป็นปีก็ได้อยากขายยังไงก็ได้ครับนี่ มาปลูกเป็นสุดเป็นสุด มีได้ได้ตลอดครับเศร้าให้นี่ ขันเฮ็ดขายเอาเองกับมีรายได้ตลอด ขันทาไปขายให้ อ่าโรงงานเพิ่นเนาะปีหนึงหมดละครับจึงสิได้เงิน เฮ็ดก็คักละ ก็ราคาลงครับ ขันหลายหลายเพิ่นก็กดราคาลง แต่บางโม่นี่พ่อปลูกอยู่ครับนี่ ปลูกขายเองพี่น้อง พูดนะบางโม่โคโลเคเล โอ้หลายหลายหลาย วิธีปลูกก็ว่ายากหรอกครับนี่ เพียงคู่สองเมตรสองเมตรห่างกันอยู่ประมาณสามเมตรครับแต่ละร่องปลูกนี่ เน็บลงเลยครับ บ่ต้องไปเพาะเม็ดครับเอาเม็ดมาเน็บเน็บเน็บมุ้งหลด พอมันเกิดขึ้นมาน้ำไอ้ ปล่อยน้ำยศเลยครับพี่น้อง พูดนะ อ่อนซ่อนของโง่เพิ่น ปีนี้เพิ่นสิได้หลายแสนอยู่ดอกนี่ พูดนะ นี่ครับปัญหามันครับเนี่ยเป็นหู้โทเซเวนี่ครับ มันหมดมันกินพี่น้อง อันนี้ว่าได้ละครับนี่ เกิดความเสียหายนอกจากหมดพี่น้อง หมดมันเขามากินของเพิ่น เพิ่นก็เลยใส่วิธีเอาเอาหยังห้อง เพราะว่าได้ปูพื้นครับบ่ได้ปูพยางไว้ พูดอะโคโลเคเลนี่ เฮ็ดได้คักได้แน่พี่น้อง อันนี้พอท่านเต็มที่ครับ มันพอท่านสุกเต็มที่ อันนี้มันบักโม่คือบักแตงวะนี่ แต่ว่ามันเป็นหมกเครื่องหมกโม่เลยพี่น้อง นั่นน่ะ มันเป็นเครื่องหมกโม่แล้วมันสีเหลือง แค่ตะลุกก็ว่าหมกโม่เหลือง หมกโม่โม่น้อยเหลืองมันสอดว่าได้ยังไงนี่ นี่นะ นะพี่น้องอยากเฮ็ดน้ำกับ เฮ็ดง่ายๆจังซี่แหละครับผม เฮ็ดง่ายๆล่ะมีรายได้ครับประมาณสองเดือนครับพี่น้อง เฮ็ดน้ำเพิ่นจังซี่ละ เฮ็ดง่ายๆอ่ายางนี่ ยางน้ำยศนี่โคตรหนึ่งกับเจ็ดแปดร้อยครับ ได้ไร่หนึ่ง เพิ่นก็อ่าสายยางอ่ะ บ่เกินสองพันครับสามไร่นี่ มันซื้อมานี่ ระบบน้ำยศพูดนะ บักงู มันบ่ท่านใหญ่ปานใดครับ ช่วงอ่ารุ่นนี้สิรุ่นน้อยครับเพิ่นปลูกทางหุ่นก่อนทาง อีกอาทิตย์หนึงน่าสิเต็มที่แล้วครับทาง มันหน่วยใหญ่ล่ะแต่ว่ากับเพิ่นก็ย้อนขายอยู่ครับนี่แต่ว่ามันก็ว่าท่านเต็มที่ปานใด มันก็สุกแล้วล่ะ พี่ไรพี่อันหนึงครับพี่น้อง พี่โคโลเคเล นี่ผานไถเพิ่นไถนี่ ผานตัวนี้แหละครับทำเงินนี่ ขุดหลุมอย่างน้อนี่เนาะปลูกกล้วยก็มีพี่น้อง กล้วยแซมไว้นำ ตัวนี้ใส่สปริงเกอร์บักใหญ่แล้วครับปืนยิงใหญ่เลยนี่ จั่วๆเลยนี่ กูนะโคโลเคเล หมากบักยางบักเขือไปเนียนพี่น้อง บักเขือ บักเขือขาวเขือเปาะ บักพริก แม้กระทั่งบักฮู ปลูกวัตถุแนวครับ ว่าจะขึ้นได้ <laughs> เพิ่งหญ้าเพิ่นเลี้ยงข้วยพี่น้องข้วยพี่เพิ่นด้านในนี่ โอ้ เปิดเทเลอร์ใส่ยงหัน โอ้ยบักฮุงต้นนี่บาดนี่จักพันหยังนี่แขกดำคือครับนี่ พูดอ่ะ ต้นหน่วยใหญ่ๆบักฮุง ต้นนี้น้อยนะครับนี่ เงานี่น้อย อันนี้ วังผลิตพลังงานเพิ่นตรงนี้ เป็นธรรมอยู่ครับ ปั้นแต่คักแต่แน่นี่ก็ได้ เตาถ่านพี่น้อง พูดนะ อยากเกิดไรพูด เด่นออกมาหอดผีก็มี ต้องใส่ของเตะคือออกมาขึ้นคนพูดนะ <laughs> เน่า กล้วยยังวะนี่ กล้วยยังน้อยนี่เนาะ คือเตี้ยเดี๋ยวกล้วยไหมพูดนะ เบิ่งของโง่พี่น้อง บักเงี้ยวบักใหญ่ ภาพรวมพี่น้องพูด อันพูดกระสิปลูกกันนะครับนี่ นี่ปลูกเป็นระยะระยะครับกะว่าสวนผีเบิดกับพุ่นละเก็บสวนผุนต่อผุนเพราะท่านปลูกอยู่ผุนก็มี อันนี้จะกันไก่พี่น้อง ไก่มากิก พูดมองผมทายอันเลี้ยงกบ มันก็เฮ็ดว่าเต็มที่แล้วครับนี่เลี้ยงกบ เลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ก็ว่าจักครับ มันมีอาหารเลี้ยงครับมีอาหารหวานมันเลย กบนี่ พูด พูดหญ้าข้วยว่าเดี๋ยวไป เลี้ยงไก่ครับพี่น้องพี่เอิงลืงอยู่ ฮะ